Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love, and that's
สวัสดี ครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผมมาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาสอนวิธีการทำอย่างไรให้แกนกลางลำตัวของเราแข็งแรงนะครับผมอย่าเพิ่งตกใจนะไม่ใช่การฝึกแกนกลางลำตัวที่แบบเหมือนโหดๆที่ผมเคยทำนะครับแต่เป็นการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวแบบพื้นฐานที่ใครๆก็สามารถทำได้ครับผมสาเหตุที่ผมทำวิดีโอนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันมีหลายคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดหลังครับผมแล้วก็เจอว่าโหคือใช้ชีวิตประจำวันได้แย่มากเลยคือแบบเดินก็ปวดนะผมยืนก็ปวดนั่งนานๆก็ปวด
ลุกก็โอยปวดก็โอยนั่งก็โอย แล้วทำยังไงอะ มาหาผม
คือสาเหตุหลักๆเนี่ยของคนที่ปวดหลังมากๆครับผม อันดับหนึ่งเลยนะคือแกนกลางลำตัวไม่แข็งแรงครับผมแล้วก็บางทีเนี่ยไปดูคลิปวิดีโอต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นของช่องนู้นช่องนี้หรือว่าของฝรั่งก็ตามครับผมก็บางที search ผิดนะก็จะไปเจอว่าโอ้โหเขาฝึกแกนกลางลำตัวกันเทพมากเลยโหดมากเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณมีอาการปวดหลังครับผมคุณไม่สามารถที่จะ plank ได้ด้วยซ้ำนะครับเนื่องจากว่าแกนกลางลำตัวของคุณไม่แข็งแรงโอเคไหมเพราะงั้นวันนี้ผมจะสอนวิธีการฝึกแกนกลางลำตัวแบบขั้นพื้นฐานขั้นสุดจริงๆครับผมที่ทำให้คุณสามารถมีแกนกลางลำตัวที่แข็งแรงได้แล้วก็ช่วยลดอาการปวดหลังให้คุณได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะผมเดี๋ยวเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันมีทั้งหมดสามท่ามาเดี๋ยวมาดูนะครับผมก่อนอื่นเลยครับก็คือให้คุณหาเบาะมาโยคะแมทมานะครับหรือว่าอะไรก็ได้ที่เป็นพื้นนิ่มๆเนาะเพราะว่าคุณจะต้องคุกเข่าอยู่บนพื้นนะครับเอาท่าแรกก่อนนะครับก็คือท่า Bird Dog นั่นเองครับผมท่า Bird Dog เนี่ยนะครับก็คือการที่แบบคุณทำตัวง่ายๆอย่างนี้นะคืออยู่ในท่าคุกเข่าครับผมนะครับลักษณะนี้มือเท้าบนพื้นไว้คุกเข่าไว้นะครับผมหลังไม่แอนนะผมไม่โก่งนะครับผมหลังตั้งตรงนะครับผมอ่าลักษณะนี้นะครับท่า Bird Dog คือท่าที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับในการฝึกแกนกลางลำตัวพื้นฐานนะครับผมวิธีการก็ง่ายๆครับผมโดยที่คุณเนี่ย ให้จินตนาการว่าคุณพยายามที่จะยกมือขวานะพร้อมกับยกขาซ้ายขึ้นพร้อมๆกันนะครับผมวิธีการจะเป็นแบบนี้คือจังหวะเตรียมหายใจเข้าใช่ไหมเหยียดออกไปฟืบ หายใจออกนะครับผมอ่าทิ้งไว้นะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งจังหวะนี้ครับผมจังหวะเตรียมเนี่ยนะครับให้คุณเตรียมหายใจเข้าไว้นะครับจังหวะเหยียดออกไปหายใจออกพร้อมกับเกร็งแกนกลางลำตัวนะผมเขม่าท้องเกร็งแกนกลางไว้นะครับอย่าแอนหลังห้ามแอนหลังเด็ดขาดนะผมจังหวะจะเป็นแบบนี้ฟึบ นะครับขายกสูงจากพื้นเนี่ย แค่เล็กน้อยเท่านั้นครับผมนะครับอย่าสูงเกินไปถ้าถ้าคุณยกขาสูงเกินไปปุ๊บขึ้นมานะครับสังเกตไหมว่าหลังแอนนะครับอันนี้คือคุณใช้กล้ามเนื้อหลังเต็มๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณยกแค่แบบเหมือนสูงสูงแค่จากพื้นแค่ไม่กี่ไม่กี่นิ้วครับผมนิดเดียวนะครับแล้วเหยียดออกไปแล้วเกร็งเนี่ยคือกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวของคุณนี่คือกล้ามเนื้อหน้าท้องของคุณเพราะฉะนั้นคุณต้อง make sure ว่าหลังของคุณมันตรงนะครับผมไม่แอนนะครับหลังแอนมันจะมาทรงนี้เลยคือแบบคุณจะแอนหลังสู้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแกนกลางลำตัวจริงๆเนี่ยหลังคุณจะตรงนะครับผมแล้วก็เหยียดออก นิ่งไว้เนี่ยนี่คือแกนกลางลำตัวครับเต็มๆเลยนะครับผมตอนนี้คือผมใช้แกนกลางลำตัวอยู่นะผมเกร็งพอสมควรเลยแหละนะครับ ทิ้งไว้ห้าวินาทีห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกลับมาที่เดิมนะครับผมแล้วไปใหม่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งพยายามอย่าแอนหลังนะครับผมทิ้งไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งครับผม ข้างละ ห้าถึงสิบ ครั้งนะครับผมสมมุติผมทำสิบครั้งเสร็จปุ๊บใช่ไหมผมเปลี่ยนฝั่งทันทีนะครับผมปุ๊บเหยียดจึ้มห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกลับมาชึบนะครับผมเหยียดออกชึบห้า สี่ สาม สอง หนึ่งลักษณะนี้นะครับอันนี้สำหรับคนที่มีแกนกลางลำตัวที่แบบไม่แข็งแรงจริงๆแต่มันก็จะมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่โอ้โหท่านี้โคตรยากโคตรทำไม่ได้จริงงั้นมีง่ายกว่านั้นนะครับคือวิธีการคือแบบนี้ครับผมเป็น bird dog แบบโคตรจะ beginner นะครับวิธีการคือเป็นแบบนี้นะครับอยู่ในท่าเดิมนะครับคือคุกเข่าลักษณะนี้นะครับผมคือมือค้ำไว้นะครับเสร็จแล้วให้คุณทำออกไปแบบ half form half range of motion คือขยับครึ่งเดียวจุ๊บ หนึ่งนะครับ สองแค่นี้นะครับสามผ่อนหายใจเข้า เหยียดออกไปหายใจออกแต่เหยียดครึ่งเดียว นะครับ ห้า หกแค่นี้แกนกลางลำตัวของคุณก็เกร็งนะครับผมข้างละสิบทีนะครับเสร็จแล้วให้สลับข้างนะครับผมจุ๊บหนึ่ง สอง สาม พยายามสร้าง balance ให้ได้ครับผมโดยใช้แกนกลางลำตัวเนี่ยเป็นตัวออกแรงนะครับผม อ่าเนี่ยง่ายๆแต่ถ้าเกิดคุณแข็งแรงแล้วคุณสามารถทำแบบแบบเต็มฟอร์มได้เลยคือแบบเหยียดออกไปชึบแล้วค้าง ครับแล้วผ่อนชึบแล้วค้าง ผ่อนและค้าง นะครับผม จำนวนครั้งก็นี่แหละครับก็คือสิบครั้งนะครับผมแล้วพักระหว่างเซตเนี่ยสักประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วินาทีแล้วก็กลับมาทำใหม่สามเซตนี่ก็คือการฝึกแกนกลางลำตัวแบบง่ายๆและที่ทำให้คุณสามารถที่จะมีหลังที่แข็งแรงขึ้นได้นะครับผมแล้วก็ทำให้คุณเนี่ย คลายจากอาการปวดหลังลงไปได้ด้วยนะครับผมนี่คือท่าที่หนึ่งนะนะครับมาในท่าที่สองครับผมคือท่าที่ง่ายไปกว่านั้นอีกคือท่า dead bug นะครับผมวิธีการคืออย่างนี้ครับผม ชื่อชื่อแปลเป็นไทยนะคือชื่อท่าแมลงตายครับวิธีการคือคุณล้มตัวลงนอนเลยครับอ่าท่านี้เป้าหมายของเราคือเราพยายามที่จะ engage กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวของเรานะครับผมโดยการยกขาขึ้นทั้งสองข้างนะครับยกขาขึ้นทั้งสองข้างนะครับเสร็จแล้วขาของคุณเนี่ยมันจะตั้งฉากกับลำตัวลักษณะนี้นะครับผมเป้าหมายสำคัญของคุณคือการกด กดสะโพกลงไปครับผมให้หลังส่วนล่างของคุณมันแนบกับพื้นนะครับอ่าลักษณะนี้และใช้มือช่วยครับผมโดยการเหยียดแขนขึ้นจึ๊บแบบนี้นะครับ เนี่ย นะครับนี่ก็จะเป็นท่า dead bug ที่สวยงามที่สุดนะครับผมทิ้งไว้นะครับ สิบห้าถึงสามสิบวินาทีบางคนทำไม่ถึงสิบห้าวิไม่เป็นไรครับผมอยู่ไว้สิบวินาทีนะครับบางบางคนเนี่ยคือท่านี้แค่ท่านี้ท่าเดียวนะคือเกร็งแบบเกร็งสุดๆแล้วจริงๆครับผมประเด็นสำคัญคือการกดหลังล่างของคุณให้แนบกับพื้นให้ได้นะผมโดยการม้วนสะโพกเข้านะผมการม้วนสะโพกคือม้วนสะโพกกลับขึ้นมามันมาในแนวนี้นะม้วนปุ๊บใช่ไหมครับผมหลังล่างเนี่ยมันจะแนบกับพื้นนะครับผมนิ่งไว้นะครับ เฮ้ยนี่ผมผมแอบสั่นนะเนี่ย ไม่ค่อยได้ฝึกครับผมหายใจเข้าลึก หายใจยาวๆนะครับผมพยายามโฟกัสไปที่หลังส่วนล่างของคุณนะครับให้มันแนบกับพื้นนะผมและเกร็งหน้าท้องเอาไว้ครับผมอันนี้คือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเมื่อคุณทำจนคล่องแล้วใช่ไหมครับผมให้คุณจินตนาการว่าคุณจะใช้มือขวาเหยียดออกพร้อมกับขาซ้ายเหยียดออกจะเป็นลักษณะนี้ชึบโดยที่หลังล่างของคุณยังคงแนบกับพื้นอยู่นะครับและกลับมานะครับผม ชึบ จะต้องใช้การแยกประสาทเล็กน้อยนะครับผม ประเด็นสำคัญนะครับผมการฝึกแกนกลางลำตัวคือสมาธิครับผมคุณจะต้องมีสมาธิมากพอเนาะนะครับ ที่จะทำให้หลังส่วนล่างของคุณเนี่ยมันอยู่แนบ เอ่อเขาเรียกว่าติดกับพื้นไว้ครับผมพร้อมกับใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องในการ control มันนะครับ พร้อมกับเคลื่อนไหวขาและแขนไปพร้อมกันนะครับ อ่านะครับ จะเป็นทรงนี้เลยนะครับผม ซ้ายขวานะครับนับเป็นหนึ่งครั้งครับผมจำนวนครั้งคือ ลองดูก่อนสักห้าถึงสิบครั้งครับผมแล้วพักนะครับนับเป็นหนึ่งเซตนะครับพัก สามสิบถึงหกสิบ วินาทีเหมือนเดิมแล้วกลับมาทำใหม่ สามถึงห้า เซตช่วยได้มากๆจริงๆครับผมเพราะงั้นนะครับท่านี้ครับท่า dead bug ท่าพื้นฐานคือคุณตั้งตั้งอยู่นิ่งๆไว้ก่อนเนี่ยอันนี้คือพื้นฐานเลยนะครับพอคุณทำไปสักพักหนึ่งใช่ไหมทำไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์คุณเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วคุณค่อยขยับแขน ชึบนะครับแล้วก็กลับมาตึ้มนะครับ ชึบ แล้วกลับมานะครับโดยที่สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องเอาหลังส่วนล่างของคุณแนบกับพื้นให้ได้ถ้าหลังล่างของคุณแอนนะครับแล้วคุณพยายามทำท่า dead bug คุณจะปวดหลังแบบปวดหลังเลยอะนะครับผมเนื่องจากว่าหลังมันแอนถูกไหมเพราะงั้นคุณพยายามกดลงให้ได้โดยใช้โดยใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยเป็นตัวช่วยกดลงไปนะครับผมม้วนสะโพกเข้าแล้วกดหน้าท้องนะครับผมจะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็อึ๊บ ง่ายๆนะครับผมเหมือนง่ายจะไม่ง่ายนะครับแต่สำหรับบางคนนะครับผมที่ ยัง ยังอยู่ในช่วงของความแข็งแรงแบบครึ่งๆกลางคือแบบเหยียดพยายามจะสุดแล้วแต่มันสุดไม่ได้จริงๆโค้ชทำอย่างไรนะผม half form มันจะเป็นตัวช่วยคุณนะครับคือวิธีการจะเป็นแบบนี้นะครับ เริ่มที่ dead bug เนี่ยนะครับผมคือมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมนะครับทีเนี้ยคุณพยายามที่จะแบบเหยียดให้สุดแต่หยุดสุดไม่ได้พอสุดปุ๊บหลังแอนทันทีนะครับเพราะงั้นคุณทำ half form เลยครับคือจะเป็นลักษณะนี้คือวึบครึ่งเดียว อ่าอย่างนี้ ไปทีละครึ่งครับผม นะครับผมอ่าอย่างนี้นะครับแค่นี้นะครับผมแกนกลางลำตัวของคุณก็ทำงานได้ดีแล้วนะครับเกร็งหน้าท้องไว้นะครับผมการฝึกท่านี้ครับผมคุณจะต้องรู้สึกที่แกนกลางลำตัวบริเวณหน้าท้องของคุณเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับผมเรื่องสำคัญมากๆนะครับทุกครั้งที่คุณเคลื่อนไหวครับผมคุณจะต้องหายใจออกนะครับผมจังหวะเตรียมเนี่ยหายใจเข้านะครับขึ้นเคลื่อนไหวออกไปหายใจออก นะครับกลับมาใหม่หายใจเข้านะครับผม เหยียดออกไปหายใจออก นะครับผม นะครับผมหรือ หายใจแบบ reverse ก็ได้คือจังหวะเหยียดออกไปหายใจเข้า นะครับขึ้นมาหายใจออก นะครับเหยียดออกไปหายใจเข้า ขึ้นมาหายใจออกแต่ใครถ้าเกิดใครที่ทำช้าจริงๆครับต้องการที่จะเน้นจริงๆเนี่ยแนะนำว่าจังหวะเหยียดเนี่ยค่อยๆหายใจออก นะครับเพราะว่าจังหวะที่เราหายใจออกคือจังหวะที่เราออกแรงถูกไหมครับเพราะงั้นถ้าเกิดว่าจังหวะของเราเนี่ยเราพยายามที่จะทำแบบ slow movement เนี่ยคือการเคลื่อนไหวช้าๆเนี่ยครับผมจังหวะเหยียดเนี่ยหายใจออกจะเป็นอะไรที่เหมาะสมที่สุดนะครับผมไม่ต้องเถียงกันนะเรื่องของการหายใจครับผมมันขึ้นอยู่กับว่า คุณทำในระบบไหนถ้าเกิดคุณทำระบบแบบเหมือนทำเร็วใช่ไหมครับผมทำแบบเคลื่อนไหวจึ๊กจักจึ๊กจักนะครับจังหวะยืดออกไปเนี่ยหายใจเข้านะครับปึ๊บ ขึ้นมาหายใจออก ลงหายใจเข้าขึ้น หายใจออกแต่ว่าถ้าเกิดคุณทำช้านะครับผมคุณตั้งใจจะทำช้าเพื่อให้แกนกลางลำตัวของคุณมันโฟกัสมากขึ้นจังหวะเหยียดนะคุณต้องหายใจออก นะครับเนื่องจากว่าจังหวะเหยียดออกไปจะใช้แรงที่มากกว่าครับ นะครับอันนี้คือท่า dead bug นั่นเองครับผมนี่ก็คือสองท่าหลักๆครับผมที่คุณสามารถที่จะฝึกให้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวคุณมีความแข็งแรงได้นะครับพอคุณฝึกไปสักพักหนึ่งคุณเริ่มคล่องแคล่วขึ้นแล้วนะครับผมแถมให้หนึ่งท่านะครับนั่นก็คือท่า half plank นั่นเองครับผม คือหลายคนพยายามที่จะ plank แล้วก็เจอว่าหลังล่างมันไม่แข็งแรงแกนกลางไม่แข็งแรงใช่ไหมหลังก็จะแอนแอนยับเลย แล้วก็ปวดหลังแล้วก็ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีจากการฝึก plank ครับผมแต่เมื่อคุณฝึกท่า bird dog แล้วก็ dead bug แล้วนะครับผมการฝึก half plank เป็นอะไรที่คุณควรลองทำดูนะครับวิธีการก็ง่ายมากเลยคือคุณแค่ หันมาเดิมทีเนี่ยเวลาเรา plank ใช่ปะเราก็จะ plank เต็มตัวแบบนี้ฟึบอยู่นิ่งๆใช่ไหมครับผมแต่ทีเนี้ยนะครับ คือคุณยังไม่แน่ใจว่าคุณ plank เต็มตัวแล้วคุณจะปวดหลังไหมครับให้ฝึกท่า half plank คือให้คุณ plank ลงไปนะผมโดยที่คุกเข่าอยู่บนพื้นนี่แหละนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือคุณจะต้องพยายามเกร็งแกนกลางไว้และทำให้หลังตรงให้ได้ครับผมอ่า ม้วนสะโพกเข้านะครับคือประเด็นสำคัญเนี่ยคือการม้วนสะโพกเข้านะครับคือการตอนแรกเนี่ยคือหลังคุณแอนแบบนี้ถูกไหมนะครับเวลาคุณคนเรามันเริ่ม plank ใหม่ๆเนี่ยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากที่ให้หลังตรงขึ้นให้คุณม้วนสะโพกเข้าครับผมแบบนี้ชึบเนี่ย อันนี้คือหลังตรงแล้วนะครับผมและท้องของผมก็ทำงานอย่างเต็มที่จริงๆถึงแม้ว่าจะเป็น half form แต่ว่าผมรู้สึกว่าท้องของผมเนี่ยทำงานเยอะมากนะครับเป็นแบบนี้เดิมคือแอนใช่ไหมไม่แอนม้วนตึ้ง นะครับผมทำให้ดูอีกทีเดิมคือแอน นะครับแต่พอเราจะม้วนปุ๊บม้วนแบบนี้ปุ๊บอย่างเงี้ยผมอ่าครับและอยู่นิ่งๆครับผม นี่เหงื่อแตกเหมือนกันนะเนี่ย half half plank เนี่ยนะครับ หายใจเข้าลึกครับผมหายใจออกยาวนะครับ ทำให้ได้นานที่สุดเท่าที่คุณจะเกร็งหน้าท้องไหวครับอาจจะอยู่ที่ประมาณสิบวินาทีแรกๆนะครับหรือพอคุณเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วให้ขยับเป็นสิบห้าวินาทียี่สิบวินาทีจนกระทั่งคุณทำได้สามสิบวินาทีใช่ไหมครับพอคุณทำได้สามสิบวินาทีปุ๊บครับคำแนะนำของผมนะคือให้ลองทำ full plank ดูเรา plank แบบเต็มๆดูคุณจะเจอว่าคุณทำไม่ถึงสามสิบวิหรอกแต่คุณจะทำได้อาจอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า วิ นะครับผมแต่นั่นคือการทำให้คุณเจอ progression คือการเจอพัฒนาการที่ดีอย่างต่อเนื่องจากการฝึกแกนกลางลำตัวของคุณนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมการฝึกแกนกลางลำตัว เป็นอะไรที่ทำได้ทุกวัน คุณจะต้องขยันนะครับผมแล้วก็อย่างหนึงคืออาการปวดหลังเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยให้ตัวของคุณเนี่ยปวดหลังไปนานๆเข้า คุณอาจจะเจอปัญหา herniated disc ได้ คือมีหมอนรองนะครับปลิ้นออกมา แล้วก็ไปทับเส้นประสาททำให้ขาชาทำให้แบบเหมือนคุณใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้ สุดท้ายขาลีบอะไรเงี้ยต้องนั่งรถเข็นอะไรเงี้ยนะผมไม่อยากให้เจอกันแบบนั้นเนาะนะครับ เพราะงั้นนะครับผมก็ฝากไว้เลยสำหรับการฝึกแกนกลางลำตัวทั้ง สาม ท่านี้ครับผมช่วยทำให้คุณหายปวดหลังได้ และที่สำคัญคือเมื่อแกนกลางลำตัวของคุณมันแข็งแรงแล้วเนี่ยนะครับผมคุณจะไปใช้ชีวิตยังไง คุณจะไปออกกำลังกายท่าไหน หรือว่าจะไปใช้กิจกรรมแบบโลดโผนขนาดไหนเนี่ยนะครับผม แกนกลางลำตัวของคุณเนี่ยถ้าเกิดแข็งแรงแล้วคุณก็สามารถทำได้ทุกอย่างครับผมก็อยากจะฝากไว้เลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมครับ <laughs> ลิ้นพันเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ โดนเหมือนกันนะเนี่ยทำ half form เนี่ยโอ้ใช้ได้ว่ะ